ข้อที่ 19 ค่ะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการจัดหมู่นะคะ สโมสรแห่งหนึ่งมีสมาชิกหลายอาชีพได้แก่ครู 7 คน แพทย์ 5 คน พยาบาล 3 คน ประกอบธุรกิจส่วนตัว 8 คน และรับจ้าง 7 คน จะเลือกกรรมการสโมสรชุดหนึ่ง ซึ่งประกอบไปด้วยสมาชิก 5 คนได้กี่วิธี ถ้ามีอาชีพประกอบธุรกิจอย่างน้อย 3 คน น่าจะใช้เวลาสักประมาณ 3 นาทีได้ กดหยุดไว้แล้วค่อยมาดูเฉลยนะคะ ค่ะเฉลยนะคะ ก็มาดูก่อนนะคะ ก็จะมีสโมสรมีสมาชิกอยู่หลายอาชีพเนาะ มีครู 7 แพทย์ 5 พยาบาล 3 ธุรกิจส่วนตัว 8 แล้วก็รับจ้าง 7 นะคะ เราต้องการเลือกกรรมการ 5 คนนะคะ โดยที่มีเงื่อนไขว่าจะต้องเป็นอาชีพประกอบธุรกิจอย่างน้อย 3 คน คำว่าอย่างน้อย 3 คนจาก 5 คน ก็จะมีได้ทั้งหมดกี่กรณีเอ่ย ถูกต้องค่ะ เราจะมี 3 กรณีนะคะ กรณีอะไรบ้างคะ กรณีที่ 1 ประกอบธุรกิจ 3 คน แล้วก็อาชีพอื่นๆอีก 2 กรณีที่ 2 ประกอบธุรกิจ 4 คน อาชีพอื่นๆอีก 1 เพราะว่ากรรมการต้องการ 5 คนนะคะ แล้วก็กรณีที่ 3 ก็จะประกอบธุรกิจ 5 คนเลย แล้วก็ไม่มีอาชีพอื่นนะคะ เนาะ ก็มาดูนะคะ ประกอบธุรกิจมีอยู่ 8 คน ส่วนอาชีพอื่นๆ ก็ต้องเอาครูรวมกับแพทย์รวมกับพยาบาล แล้วก็รวมกับรับจ้างนะคะ รวมได้ทั้งหมด 22 คนดังนี้ค่ะ จะนัดหามาอันแรกก่อนนะคะ ประกอบธุรกิจ 3 คนนะคะ แล้วก็มีอาชีพอื่น 2 คนนะคะ ก็จะได้ว่า 8 เลือก 3 คูณกับ 22 เลือกกับ 2 นะคะ เลือกกับ 2 เลือกอีก 2 เนาะ ข้างล่างรวมกันได้ 5 ถูกต้องแล้ว ถึงจะเสร็จงานนะคะ 8 เลือก 3 ก็คือ 8 แฟกหาร 3 แฟก 5 แฟก คูณกับ 22 เลือก 2 ก็คือ 22 แฟก หารด้วย 2 แฟก 20 แฟก นะคะ ซึ่งก็จะมีค่าเท่ากับ 56 คูณกับ 231 ซึ่งมีค่าเท่ากับ 12,935 รู้สึกว่ารูปคนสอนจะบังอยู่นะคะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยดูคำตอบทีหลังนะคะ เนาะ มาดูกรณีที่ 2 กัน ให้เวลาคิดนิดนึง กดหยุดไว้ มาดูคำตอบตรงไหมนะคะ ธุรกิจ 8 คนนะคะ เลือกมา 4 คน 8 เลือก 4 อาชีพอื่น 22 คนเลือกมาอีก 1 คนนะคะ ซึ่งก็จะเท่ากับ 8 แฟกหาร 4 แฟก 4 แฟก คูณกับ 22 แฟกหาร 1 แฟก 21 แฟกนะคะ หรือว่า 22 เลือก 1 ก็ได้ 22 ถ้า n เลือก 1 จะได้ n นะคะ เช่น 10 เลือก 1 ได้ 10 23 เลือก 1 ก็ได้ 23 99 เลือก 1 ก็ได้ 99 นะคะ โอเค มาดูข้อนี้ต่อนะคะ หาคำตอบได้เท่ากับ 70 คูณ 22 กลายเป็น 1,540 นะคะ กรณีที่ 3 ประกอบธุรกิจ 5 คนและไม่มีอาชีพอื่นเลยนะคะ ก็คำตอบก็คือมี 8 คนเลือก 5 คนก็ตอบเท่านี้นะคะ หรือว่าจะคูณด้วย 22 คนเลือก 0 คนก็ได้ 22 เลือก 0 จะได้ 1 วิธีนะคะ แต่ไม่จำเป็นต้องคูณหรอกเนาะ เอา 8 เลือก 5 นี่แหละ ได้กรรมการครบ 5 คนแล้ว แสดงว่าเสร็จงานแล้วนะคะ ก็จะเท่ากับ 8 แฟกหาร 5 แฟก 3 แฟกนะคะ ซึ่งมีค่าเท่ากับ 56 ดังนั้นเราก็จะได้คำตอบว่าถ้าต้องการกรรมการนะคะจำนวน 5 คนโดยที่มีอาชีพประกอบธุรกิจอย่างน้อย 3 คน จะเลือกได้ทั้งหมดนะคะ เท่ากับเอาทั้ง 3 กรณีมารวมกันนะคะ ซึ่งก็จะมีค่าเท่ากับ 14,532 วิธีนั่นเอง ไม่ยากนะคะ สู้ๆค่ะ